สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูตาลในรายวิชาวิทยาการคำนวณ
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับขั้นตอนการแก้ปัญหา นะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหาถ้าดูจากรูปนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า ต้องการไปที่ธงสีแดงใช่ไหมครับ แต่ต้องผ่านเขาวงกตที่เป็นวกวนวนเวียนนะครับ สีขาวๆอยู่ นะครับ นักเรียนต้องหาทางไปถึงธงสีแดงโดยเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เลยเป็นไงครับ เราต้องระบุปัญหา คือทำความเข้าใจก่อนเกี่ยวกับปัญหาที่ต้องทำ นะครับ 2 ก็คือต้องรวบรวมข้อมูลเป็นการอะไรครับ รวบรวมข้อมูลและนำข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ 3 ก็คือวางแผนการแก้ปัญหาเป็นการวางแผนออกแบบเขาเรียกว่าออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งอาจจะทำได้หลายวิธีหรือมีวิธีที่หลากหลาย มีวิธีที่หลากหลายไงเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ขั้นตอนที่ 4 แก้ปัญหาเป็นการเริ่มแก้ปัญหาตามวิธีที่เราเลือกนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ 5 เป็นการทดสอบและประเมินผลเป็นการตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าสามารถ แก้ปัญหาที่ต้องการได้หรือไม่ อย่างเช่นนักเรียนเนี่ย ยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นนักเรียนต้องการข้าม คลองน้ำนักเรียนจะข้ามไปยังไง ถ้าบางคนนะครับเขาว่ายน้ำเป็นอาจจะว่ายน้ำใช่ไหมบางคนอาจจะพายเรือ บางคนอาจจะเดินขึ้นสะพาน บางคนอาจจะทำไมครับใช้ห่วงยางได้ไหมได้นะครับบางคนอาจจะเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ นักเรียนมีวิธีแก้ปัญหา ที่แตกต่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วนักเรียนจะข้ามฝั่งได้ใช่ไหมครับก็คือจะแก้ปัญหาได้นะ ตัวอย่างครับ พาเด็กน้อยขึ้นจรวดเด็กคนนึงเนี่ยจะเดินทางผ่านด่านไปยังจรวดเห็นไหมครับมีเด็กอยู่แล้วก็จะมีจรวดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับต้องการ นักเรียนเนี่ยคนนี้ต้องการเสียค่าใช้จ่ายที่เป็นไงครับน้อยที่สุดเขาจะทำยังไง นะ โดยกำหนดว่าสามารถเดินได้เป็นฉากเท่านั้นก็คือเดินตรงขึ้นบนลงล่างจะเดินเฉียงไม่ได้นะครับห้ามเดินเฉียงนะ ลองดูตัวอย่างนะครับการแก้ปัญหาทำได้ตามขั้นตอนดังนี้เลย1ระบุปัญหาก่อน โจทย์ต้องการให้เด็ก เนี่ยเดิน เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ห้ามเดินทะแยงนะครับห้ามเดินทะแยงนะหรือเดินเฉียงนั่นเองนะครับ2คือรวบรวมข้อมูลสิ่งที่โจทย์ให้มาคือทางเข้าและทางออกไปยังจรวดนะครับ 3วางแผนการแก้ปัญหาจะพาเด็กเดินเข้าไปอย่างไรนะครับซึ่งมีวิธีการ เข้าไปนะครับแล้วก็วิธีการออกไปอีกนะ โดยเส้นทางที่เราเลือกนะมีหลายเส้นทางนะครับแต่เขาต้องการเป็นไงครับ ค่าใช้จ่ายที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ เรามาดูนะครับการแก้ปัญหาทดลองเดินเราจะมาทดลองเดินนะครับไปแต่ละเส้นทางโดยเส้นทางที่เลือกเป็นดังนี้นะครับเขาบอกให้เลือกเส้นทางที่มีค่าใช้จ่ายเป็นไงครับน้อยที่สุดแสดงว่าช่องแรกจะมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดคือ1ใช่ไหมครับ คุณครูก็ลองกันเลยอันนี้เห็นไหมครับ1นะแล้วห้ามเดินเฉียงนะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางที่เราเดินไปได้เป็นไงครับนี่คือบริเวณสีน้ำเงินเนี้ยที่เราสามารถเดินไปได้ แต่เขาไปให้ถึงจรวดเร็วที่สุดคุณครูก็จะเลือกเดินไปด้านหน้านะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายน้อยด้วยนะครับก็คือ2นะครับ เส้นทางที่เลือกเดินได้นะครับคือ 4 1 และ 8 ถ้าเดินไป 8 ค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับเยอะนะครับใช้จำนวนเยอะมากคุณครูก็เลือกเดินลงมาที่1ก่อนนะ พอเดินลงมา1แล้วทีนี้เส้นทางที่เราสามารถเลือกได้คือ7กับ3คุณครูไปเส้นทางที่มีค่าใช้จ่ายระหว่างเส้นทางน้อยที่สุดคืออะไรครับคือ3พอมา3แล้วก็จะมี ให้เลือกอีกเช่นเคยนะครับก็เหมือนเดิมนะก็คือมีให้เลือก3กับ1ถ้าเสีย3กับ1นักเรียนเลือกเสียอะไรครับเลือกเสีย1ไป1สิครับ พอไป1แล้วค่าใช้จ่ายระหว่างเส้นทางอีกก็คือ2กับ6นะครับในการไปหาจรวดก็คือเราก็ต้องเลือก2อยู่แล้วใช่ไหมครับนี่เห็นไหมครับก็ไปถึงจรวดนั่นเอง นะครับ ทดสอบนะครับและประเมินผลพบว่าเส้นทางนี้เสียค่าใช้จ่ายกี่หน่วยครับ10หน่วยซึ่งน้อยที่สุดนั่นเองนะครับจากตัวอย่างที่ผ่านมาจงบอกจำนวนครั้งของด่านที่นักเรียนต้องไหมครับต้องผ่านก็คืออะไรครับคือ1 2 1 3 1 2คือสีแดง นะครับคือสีแดง นะครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น6นะครับเป็น6ครั้งนะมีเส้นทางที่สั้นกว่านี้หรือไม่ถ้ามี ทำไมจึงไม่เลือกเส้นทางนั้น นั่นแหละสิครับ ตอบเป็นไงครับตอบว่า ไม่มีเพราะเส้นทางเดินอื่นเสียค่าใช้จ่ายมากและเส้นทางจะไม่เป็นไปตามที่เงื่อนไขกำหนดเพราะว่าเงื่อนไขเขาให้กำหนดว่าเดินไปเส้นทางที่มีค่าใช้จ่ายน้อยนะครับค่าใช้จ่ายน้อย นะอาจจะมีเส้นทางหนึ่งนะครับตอนนี้คุณครูก็มองเห็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเป็นค่าใช้จ่ายเท่ากับ10หน่วยเหมือนกันสั้นกว่าด้วยนะครับสั้นกว่าด้วยแต่จะไม่เป็นตามเงื่อนไขก็คือให้เดินไปเส้นทางที่มีค่าใช้จ่ายน้อยก่อนนะครับโอเคนะครับ อันนี้นะครับเป็นงานของนักเรียนจะมีอยู่3งาน จะมีอยู่3ข้อนะครับ3ข้อปัญหา ปัญหาแรกนะครับก็คือห้องเรียนสกปรก นะครับปัญหาให้นักเรียนเขียนไปตรงปัญหาเลยนะครับห้องเรียนสกปรกอันนี้คุณครูกำหนดให้เลยเนาะจะได้ไม่ต้องไปหานะครับห้องเรียนสกปรก นะสาเหตุของปัญหาคืออะไรครับ นักเรียนเขียนมานะครับอันนี้ปัญหาที่2ครับกระเป๋านักเรียนเนี่ยมีน้ำหนักมากเวลานักเรียนสะพายมาโรงเรียนเป็นไงครับหนักไหมหนัก นี่คือปัญหาเลยนะครับนักเรียนก็แก้ปัญหาหาวิธีแก้นะครับสาเหตุของปัญหานะอันที่3คือนักเรียนเนี่ยติดโทรศัพท์ นักเรียนติดโทรศัพท์เพราะอะไรนะครับทำยังไงอ่ะนักเรียนถึงจะไม่ติดนะครับให้นักเรียนหาวิธีแก้ของนักเรียนมานะครับ แล้วคุณครูก็ย้ำนะครับ ให้นักเรียน ฝึกทำเองฝึกแก้ปัญหาเองคิดเองนะครับห้ามผู้ปกครองบอกนะครับห้ามผู้ปกครองบอกสามารถแนะนำได้นิดหน่อยแต่ว่าห้ามบอกเลยนะครับฝึกนักเรียนจะได้รู้จักการแก้ปัญหาด้วยตัวเอง นะครับ ถ้าอย่างนั้นถ้านักเรียนให้ผู้ปกครองบอกนักเรียนก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้เองเลย นะอันนี้เป็นการฝึกนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ขอแค่นักเรียนทำมานะครับทำส่งคุณครูนะครับ สุดท้ายนะครับคุณครูก็ต้องขอขอบคุณสถาบันพัฒนาวิชาการพวนะครับที่คุณครูได้นำ PowerPoint นะครับมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ